Sitting in my garden space.
สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็คือผมอยู่ในแถวศูนย์ราชการนะฮะ ศูนย์ราชการตรงนี้นะครับ ก็คืออยู่ตรงสวนสาธารณะที่เขาเพิ่งเปิดใหม่ทุกคนนะฮะเขาเรียกว่าสวนสาธารณะอบจหรือเปล่านะครับโอ้โหวิวดอยวันนี้ท้องฟ้าแบบดีมากเลยนะครับ ช่วงนี้ก็มีคนพาลูกพาหลานออกมาเดินออกมาเล่นต่างๆนานานะทุกคน ตอนนี้เป็นช่วงเวลาบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงเดี๋ยวผมหาที่จอดรถ เป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายโมง แล้วทีนี้เนี่ย โอ้โห บางทีมันก็แดด บางทีมันก็ครึ้มเนาะ แต่ก็เขาก็พาเด็กๆมาวิ่งเล่นกันนะฮะ สวนสาธารณะแห่งนี้เพิ่งเปิดใหม่นะทุกคน เปิดได้น่าจะช่วงต้นต้นต้นฝนแหละที่เขาเปิดมานะฮะ ดูร้านขายของขายของอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูด้านในกันนะฮะทุกคนนะ เนี่ยนะครับ ทางเข้าแล้วนะฮะทุกคน ก็จะเป็นทางเข้า ทางเข้าก็มีร้านค้าร้านขายอะไรต่างๆนานานะทุกคน เยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในเลยนะฮะ แบบวันนี้แสงดีมากเลยนะฮะทุกคน วันนี้ผมพกร่มมาด้วย เพราะว่าตัดผมสั้นแล้วมันร้อนหัว <laughs> นะครับ ก็คือภายในนะฮะ ผมเพิ่งเคยเดินเข้ามาครั้งแรกนะครับ เคยแต่ขับรถผ่าน แต่ก็เห็นในโซโซเชียลเรื่อยๆอะนะครับ เพราะว่ามีคนอัพอยู่เรื่อยๆนะทุกคน โอ้โห ต้นไม้เยอะเลยนะฮะ อืม จะไปทางไหนดี วันนี้ไปริมน้ำนะครับ ส่วนทางนี้ก็เดินสวนหย่อมแบบชิลๆนะฮะ ตอนนี้ก็คือผมอยู่ด้านด้านในแล้วนะทุกคน เนี่ยฮะ ตรงนั้นก็แบบมีป้าย เวลคง welcome นะฮะ ผมคิดว่าตรงโน้นนะฮะจะเป็นแลนด์มาร์คที่แบบ อ่า ที่มันเป็นเนินอะที่คนเขาเอานกเอานกมาปล่อยแล้วมันเป็นคลิปอะนะ ส่วนด้านนี้ก็คือจะเป็น อ่า เป็นบึงน้ำนะครับ แต่ก่อนบึงน้ำแห่งเนี้ยนะฮะ ก็คือแบบมันไม่ได้น่ามองอะไรนะ เพราะว่าฝั่งเนี้ยมันจะเป็นที่รกร้างนะครับ แต่ก่อนอะมันจะเป็นที่รกร้างแล้วก็เรียกได้ว่าแบบคนเขามาตกปลากันอะแล้วมันก็อันตรายอะไรเงี้ยนะฮะ เป็นป่า แล้วนี้อบจ.เขาก็เลยมาพัฒนาพื้นที่นะฮะ มาพัฒนาพื้นที่ให้เกิดประโยชน์นะฮะ โดยการที่ทำเป็นสวนสาธารณะอะไรต่างๆนะฮะ ให้ ประชาชนเข้ามาใช้บริการนะครับ นี่คือเป็น พื้นที่รอบๆนะฮะ นะนะเด็กๆก็มาเดินเล่นกัน นี่นะ โอ้โหพื้นที่ก็ กว้างขวางมากเลยนะ พื้นที่เยอะอยู่แล้วนะครับทุกคน ตรงนี้เนี่ย ดีนะที่เขามาพัฒนาเป็นแบบนี้นะฮะ พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ ประชาชนเข้ามา เดินเล่นแล้วตอนเย็นๆก็คือวันนั้นผมขับรถมาตอนเย็นนะทุกคน มีคนมาวิ่งออกกำลังกายเยอะมากเลยนะครับ เนี่ย นั่นอะไรเดี๋ยวต้องเดินไปสละนะฮะทุกคน อืม เนี่ยเอ่อก็มี ร้านกาแฟที่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะฮะ อ๋อมัน มีไฟตอนกลางคืนด้วยนะทุกคนเนี่ย เขาประดับไฟด้วยนะครับ ตอนกลางคืนคงจะน่านั่งอ่ะ เขาประดับไฟด้วยนะฮะ โอ้ต้นโพต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยนะทุกคน เป็นต้นโพนะครับ เป็นต้นโพ ใหญ่นะฮะแล้วก็ มีร้านกาแฟอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวจะลองเดินไปด้านนี้ให้ลองดูนะฮะ มีร้านกาแฟมีอะไรต่างๆนานา อ๋อห้องน้ำอยู่ทางนี้ นะครับโอ้โหต้นใหญ่มากทุกคน มีการประดงประดับไฟอะไรต่างๆนานานะฮะ อืม ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกบึงหนึ่งนะครับ ตรงนั้นก็คือจะเป็นน้องแพะน้องแกะนะฮะ มี เจ้าหน้าที่คอยดู คอยให้อาหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ น้องแพะน้องแกะ ไว้คอยต้อนรับน้องๆเด็กๆนะฮะ ตรงนั้นก็คือจะเป็นบึงอีกบึงหนึ่งนะครับแต่บึงก็คือจะมีรั้วล้อมขอบชิดเลยนะฮะทุกคน ตรงนั้นนะ นะฮะอ๋อตรงนี้เป็น เป็นเนินเป็น slope นี่เองนะฮะเขาปลูกหญ้านี่เลยนะครับ แต่ก่อนมันก็จะประมาณแบบเป็นฝายน้ำน้ำล้นนะ นะครับเป็นฝายน้ำล้นนะนะเดี๋ยวจะพาเดินไป survey ให้ทั่วเลยนะทุกคนนะ ตรงนี้ restroom เป็นห้องน้ำนะครับ ก็จะมี เย็นๆอ่ะทุกคนก็จะมีแบบคนมาเดินเที่ยวมาเดินเล่นอะไรต่างๆนานา นะครับ มาเดินเที่ยวเดินเล่นกันเนาะ บรรยากาศแบบนี้นะฮะก็คือ ผมชอบมาวิ่งอ่ะ ผมชอบมาวิ่งอ่ะนะทุกคนมาวิ่งแบบ ออกกำลังกาย เบาๆ นะฮะโอ้ รูปปั้นช้างตัวเนี้ยรูปใหญ่มากอ๋อนั่นอีกบึงหนึ่งนะฮะทุกคน นั่นอีกบึงหนึ่ง โอ้พื้นที่เยอะมากเลยนะครับคือเขาขุด พื้นที่เยอะมากเลย คือแต่ก่อนเป็นป่าเป็นอะไรทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ เป็นป่าเป็นอะไรทั้งหมดเลย เนี่ยเนินนี้สวยนะครับ เนินนี้สวยเห็นคนเขาแบบ ถ่ายรูปเยอะเลย ด้านนี้ก็คือจะเป็นช้างซึ่งใหญ่มากทุกคน สูงมากประมาณตึกสองชั้นน่ะ ช้างเผือกช้างเผือก โอ้โหบึงน้ำแบบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะ มีน้องหงน้องห่านอะไรอย่างเงี้ยไว้ต้อนรับนะครับ ห่านหรือว่าเป็ดทุกคน ห่านหงห่าน นะครับ ไว้คอยไอ้นี่ วัชพืชไว้คอยกินวัชพืชที่มันกำลังจะเกิดในน้ำนะทุกคน นะครับนี่คือในใน สวนด้านหลังแล้วนะครับ เลยเลยไอ้เสาไฟฟ้าไปอ่ะก็คือจะเป็นป่าแล้วนะ ผมคิดว่าถ้าอย่างเงี้ยเขาคงจะบุกเบิกต่อไปเรื่อยๆใช้คำว่าบุกเบิกปะใช้คำว่าพัฒนาดีกว่านะ ใช้คำว่าพัฒนาดีกว่า นี่สำหรับใส่อาหาร ถาดใส่อาหารน้องน้องห่านนะครับ เนี่ยที่เขาถ่ายรูปออกมาทุกคน ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินสำคัญ ไม่ใช่สำคัญ <laughs> เป็นจุดเช็คอินเหมือนเหมือนจะเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลยอ่ะทุกคนเนี่ยสวยมากเลย นะฮะ นี่ก็คือเป็นถนนเดินขึ้นไปตรงเนินนะฮะก็ด้านนั้นก็คือจะสิ้นสุดเขตแล้วก็จะเป็นพื้นที่ของโรงแรมทหารนะนะฮะ อืม กว้างขวางนะครับใหญ่โตอลังการ แต่ถ้ามาช่วงนี้ผมคิดถูกที่ผมเอาร่มมาด้วยไม่งั้นร้อน นะครับ จะเดินล้อมรอบก็คงไม่ไหวทุกคนมันร้อนละ จะเดินล้อมรอบก็คงไม่ไหวเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปในตรงนี้แล้วกันเนาะ ไม่อยากเดินเหยียบหญ้าของเขาเขาน่าจะมีป้าย จำกัดไม่ให้คนเหยียบสนามหญ้าเนาะ กลัวหญ้าตาย นี่นะฮะทุกคน ถ้า มีคำว่าห้ามเดินลัดสนามหญ้าหรือว่า แบบ อะไรอย่างเงี้ยให้เป็นบางส่วนบางจุดอะที่ ที่กลัวหญ้าตาย อ่าเขียวขจีนะฮะช่วงนี้ แต่ผมก็คิดว่า อ่าเขาคงจะดูแลให้เขียวอย่างเงี้ยตลอด นะฮะคงจะดูแลอย่างเงี้ยให้เขียวตลอดแหละ น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์นะฮะทุกคน เนี่ย ผมก็เดินขึ้นมาตรงจุดนี้แล้วนะทุกคน ด้านนี้ก็คือจะเป็นบึงน้ำนะฮะ เห็นวิวดอยแล้วก็ หอประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะฮะ แล้วก็มี โรงแรมแห่งนี้นะเป็นโรงแรม เหมือนเป็นในเครือของทหารอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เหมือนญาติทหารมาพักอะไรอย่างเงี้ย ได้ส่วนลดอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าจะไม่ผิดนะ นะฮะตอนนี้เดินขึ้นมาแล้ว เดินขึ้นมาตอน บ่ายโมงอ่ะทุกคนมันต้องมาช่วงเย็นๆอ่ะ ห้าโมงหกโมงเย็นนะครับ บรรยากาศแบบโอเคมากเลย นะครับห้าโมงหกโมงเย็นแดดร่มลมตกอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมเห็นคนเขาแบบมาเยอะแยะเลยนะครับ เพิ่งเคยมาครั้งแรกเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าแบบ เขาจะแบบพัฒนาได้ดีมากเลยนะอบจ. พัฒนาได้ดีมากเลย เอาแล้วตรงนั้นมันเป็นอะไรอะสนามกอล์ฟ เป็นสนามกอล์ฟเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเหรอ อืมอ๋อเป็น อืม เดี๋ยวทุกคนเขาอ่านว่าอะไรลองซูมดูเนาะ ป้ายเขาอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยป้ายเนี่ย อะไรอ่ะ โอ้ยมองไม่เห็นแล้ว ซูมมองไม่เห็นละ ก็เป็นน่าจะเป็นพื้นที่ของทหารแหละทุกคนไม่ไม่ส่วนบุคคลคงไม่ใช่อ่ะ ส่วนบุคคลคงไม่ใช่อ่ะน่าจะเป็นสนามกอล์ฟของแบบคนที่มาพักโรงแรมแห่งเนี้ย นะ เออใช่ใช่ เป็นสนามกอล์ฟของโรงแรมละนะฮะ ตอนนี้ก็คืออยู่ข้างบนแล้วนะครับ ด้านนี้ก็คือโอ้ตัวนี้เหมือนเป็นฝายน้ำล้นเลยทุกคน เออก็ใช่เนาะเป็นฝายฝายอยู่ตรงนั้นนะฮะ ตรงนี้นะฮะก็คือมันจะเป็น ฝายน้ำล้นนะครับเป็นฝายซึ่งออกมาจาก ออกมาจาก สระตัวเนี้ยนะฮะ เป็นฝายน้ำล้นแล้วก็ไหลลงไปโน่นนะฮะ น้ำ ด้านบนไหลลงสู่ด้านล่างก็คือ ไปสระโน่นนะฮะต่อไป ลูกที่สองลูกที่สามไปโน่นนะฮะ เขาจัดระบบน้ำได้ดีมากเลย แต่เขาไม่ให้ลงเล่นเนาะ น่าจะไม่ให้ลงเล่นนะฮะ น่าจะไม่ให้ลงเล่นละ เนี่ยผมก็เดิน ผ่านฝายน้ำล้นมาแล้วนะทุกคน ก็คือจะเป็นทาง อ๋อก็จะวกกลับมาทางนี้ที่จริงถ้าเดินล้อมรอบ สระสองสระตรงนั้นนะจะพื้นที่เยอะมากเลยนะครับ จะพื้นที่เยอะมากเลย แต่ถ้า เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีส่วนใช่ไหมครับเพราะว่าพื้นที่น้ำเนี่ย เขาจะเยอะมากกว่านะฮะ พื้นที่ที่เป็นน้ำนะฮะ บรรยากาศก็ ร่มรื่นนะฮะใครที่ผ่านมานะก็ มาแวะเยี่ยมชมหรือว่า มาแวะนั่งเล่นได้นะครับ นั่งพักผ่อนหย่อนใจ นะพาน้องๆมาวิ่งเล่นหรือว่าพา น้องๆมาแบบ พักผ่อนได้ที่นี่นะครับ นะฮะ ตอนเย็นๆก็ตอนเย็นๆก็คงจะมีแบบคนเพียบเลยนะฮะ นี่ก็คือในโซนทางออกแล้วนะทุกคน นะฮะผมก็จะจะเดินออกทางนี้นะเห็นไหมฮะเต็นท์เขาขายของอะเยอะเลย นะเต็นท์คนขายของ อื ป้ายเวลคัมนะฮะ ถ้าใครผ่านมานะฮะก็สามารถมานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ไม่มีค่าบัตรค่าตั๋วค่าอะไรต่างๆหรือว่าถ้าใครอยากจะ ซื้ออะไรกินก็ซื้อเข้าไปด้านหน้าเนี่ยนะครับทุกคนร้านค้าร้านค้าเพียบเลยนะฮะถ้าเกิดว่าอยากจะซื้ออะไรเข้าไปนั่งกินอะไร อย่างเงี้ยนะครับ แต่เขาก็จะขอความร่วมมือเรื่องความสะอาดนะฮะ แต่คนไทย คนไทยก็ไม่ทิ้ง ขยะเรี่ยราดอยู่แล้วนะครับ เราก้าวผ่านจุดนั้นมาแล้วนะครับ นะฮะเราก้าวผ่านจุดที่คนไทยทิ้งขยะเรี่ยราดมาโอ้โหน่าจะยี่สิบกว่าปีได้แล้วนะฮะ ถ้าไม่ใช่คนไทยก็ แต่ฝรั่งเขาไม่ทำ <laughs> นะฮะโอเคนะครับทุกคนนี่คือผมจะถึงทางออกแล้วนะฮะไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะทุกคนนะขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นะครับผมพามาเที่ยวสวนอบจเชียงใหม่นะครับคลิปนี้นะฮะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันโอ้ยเคลิ้มอะไรเนาะ คนเนี้ย เคลิ้มอะไร <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ